Random Perk Challenge
เดี๋ยวเราทำการสุ่ม perk กันก่อนเลยละกันสำหรับ killer นะ สุ่มเลยแมก้า
ไม่พูดเงี้ย
คุย random เลยละกัน ไอ้เฮียเราได้ perk โอนี้มองเห็นไหมเออเชี่ยอะไรเนี่ยมึงสุ่มกี่รอบ
อ้าว กูสุ่มสาม
โอเค
กู
กูสุ่ม3 รอบ
สุ่มครั้ง กูเอาครั้งสุดท้ายอ่ะ
สุ่ม3 รอบ
ก็บอกแล้วครั้งแรกอะถ้าเกิดแบบมันได้เฮี้ยแบบคือเฮี้ยเลยนะมันไม่มีแก้โอกาสแก้ตัวนะ
เอ้ย มาดิครับรอบ3นะรอบ3นะไม่โกงนะก็ perk ที่สุ่มได้นะครับ perk แรกก็คือ perk กั้นเครื่องนะครับก็คือจะกั้นเครื่อง3เครื่องเป็นระยะเวลา120วิเมื่อเริ่มเกมนะครับแต่เมื่อมีคนล้มกั้นเครื่องก็จะหายทันทีส่วน perk ที่2นะครับคือ perk Nurse Calling เมื่อมีคนเจ็บ heal อยู่ในระยะ28 เมตรเราก็จะเห็นออร่านะครับ perk ที่3นะครับก็คือ Blood Echo หรือโลหิตกังวานนะครับก็คือเมื่อเราแขวนแล้วมีคนเจ็บอยู่ก็จะทำให้คนที่เจ็บน่ะติดสถานะเลือดท่วมกับสถานะหมดกำลังเป็นระยะเวลา45วินาทีนะครับส่วน perk ที่4ก็คือเสาขาวหรือเสาเวอร์วะเมื่อทำการแขวนผู้รอดชีวิตก็จะทำให้ผู้รอดชีวิตเมื่อลงจากเสามาเนี่ยจะปั่นเครื่องช้า 16% แล้วก็ติดสถานะเวอร์วะด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น perk แบบเนี้ย สายเจ็บก็ต้องเป็นกระดิ่งเงียบว่ะ อันเนี้ยกระดิ่งเงียบเห็นออร่าเนี่ย ถ้าเซต perk แบบเนี้ยต้องกระดิ่งเงียบ เห็นออร่า ระยะ8 เมตรอันเนี้ยน่าจะ work เครื่องปั่นไฟระเบิด ความเร็ว ความจริงความเร็วเคลื่อนที่น่าจะแจ๋วนะ ตีป่วนก่อนต้นเกมเพราะต้องใช้กั้นเครื่อง เอาเป็นเห็นออร่าแล้วกัน คอกวัวแตกหักอย่างนั้นเหรอด่านที่ผู้รอดชีวิตรอดเยอะที่สุดในเกมนะถ้าตีเป็น win rate เครื่องกั้นโซนบน3เครื่องเซอร์น่าจะเกิดซ้ายบน ไปเช็คซ้ายบนก่อน ในเมเทพมีใครไหมความจริงเรามี add-on เห็นออร่านะคือเรามองอะถ้าอยู่ในระยะเราก็เห็นออร่านะ เฮ้ยเดวิดวิ่งมาไม่เห็นเรานะ เอาบูเหรอเพื่อน <laughs> เจ็บไปก่อนแล้วกันเอาจริงถ้าเอาแบบคุ้มนะเรายังมีกั้นเครื่องอยู่เราตีให้เจ็บๆไปก่อนได้นะเพราะถ้าเราตีล้มเนี่ยกั้นเครื่องก็จะหายไงเราจะได้ combo กับ perk โลหิตกังวานด้วยก็เพื่อโอ้ปั่น2คนเลยเหรออย่างงี้มีภูปะเนี่ยทำไมปั่นกันเร็วจัง หรือว่าเกิดตรงนี้เอาไงเพื่อนเฮ้ยคนนี้ฉีกนะคนนี้เล่นเป็นเลยอะเมื่อกี้ผมคือจะบล็อกหน้าต่างไงเขารู้ว่าผมจะบล็อกหน้าต่างแน่เลย ยังไง รอก่อน แล้วเดี๋ยวกลับไปตีไอ้เฟิงหมินเขียวครับ มันจะกลับไปปั่นเครื่อง นี่ไงซ่าจริงๆเลย โดดทันปะวะ อ๋อไม่โดด เข้าบ้านใหญ่เอ้ยน่าจะโดนทีหนึ่งแรกเงี้ย เอาไม่เข้าไม้อะ เอาไม่วิ่งเข้าไม้เฉยเลย ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะมีคนปั่นเครื่องอยู่บ้านเล็กแล้วล่ะ เดี๋ยวคนนี้ล้มเลยก็ได้ เพราะว่าเจ็บเยอะแหละ ฮะ มาปั่นเครื่องเหรอ เอาไม่ไปฮิวเอาตายยากไปด้วย ทำ <laughs> อะไรวะ โอ้ช่างโชคดีจริงๆเลย ไล่คนนี้เจอเดวิด เดี๋ยวแขวนก่อนแล้วกันเสาข่าวอยู่ตรงนี้ด้วย ไปบูน มิเคล่าน่าจะบูน แล้วเมื่อกี้เฟิงหมินถือกระเป๋าพยาบาลด้วย เรามี Nurse Calling เอ้าแล้วฮิวแตก <laughs> นี่ไง เห็นเป็นตัวเลย ยังไงเพื่อนฮิวไม่เสร็จหรอก เรียบร้อย ผมคิดว่ามิเคล่าน่าจะฮิวอยู่ แล้วก็เมกะน่าจะปั่นเครื่องบ้านเล็ก ก็น่าจะยังไม่มีใครมาช่วยนะจังหวะเนี้ย เดี๋ยวไปเช็คบูนขวาล่างก่อนครับ แถวเนี้ยมันชอบมีโทเทม โอเค โทเทมอยู่ในแมเทพ งี้เครื่องบ้านเล็กน่าจะเสร็จปะอุ้ย ไปช่วยเหรอ อ๋อ มิเคล่าฮิวเสร็จก็ไปช่วย นี่ไง เครื่องบ้านเล็กเสร็จแล้ว วิ่งไปช่วยคนแน่เลย เอางี้เจ็บฟรีไปก่อนละกันเพื่อน โอ้ยส่องไฟเหรอก้าวร้าวเกิน ซ้ำดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวหาว่าเป็นการรังแก อุ้ย ฟังเสียงก่อน ฟังเสียง โหต้องกระทืบไม้ว่าไม่ได้ งั้นมันกระโดดไปกลับแน่ เราไม่มีกันหน้าต่างด้วย โห ฉีกแล้ว คนนี้ค่อนข้างเป็นเลยผมว่า เป็น ต้องวนไม้นี้นะ ขอดูเชิงหน่อยเพื่อน ไปเลยหรือเปล่า ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียง ยังไง ยังไง แล้วฟังเสียงแม่น โอ้โห โดดช้าอย่างงี้ บราโว บราโว คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมใช้หูฟังที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ถ้าเจ็บอยู่แล้วมาส่องไฟเนี่ยคิดว่าผมจะฟังเสียงไม่รู้เหรอ คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมใช้หูฟังค่อนข้างดีนะครับ โทษที ขออนุญาตแขวน แล้วขออนุญาตกระทืบเครื่องโชว์นะครับ เดี๋ยวไปเช็คเครื่องขวาล่างก่อนครับ ฮะ นกบินนะเมื่อกี้ แสดงว่ามีคนอยู่อย่างนี้นะ ไปไหนวะ เอ้า เจอคนบ้านเล็ก ไปเอาบ้านเล็กก่อนแล้วกัน โห วิ่งไปแบบไม่เห็นตัวเลย ฮันแน่ มีการชะเง้อมอง วิ่งไปไหนครับเพื่อน เห็นออร่าเป็นตัวเลยนะ มีตายากเปล่าไม่มีสวย โหแล้วเสาขาวอยู่ตรงนี้ด้วยนายช่างโชคร้ายจริงๆเลย ก็แขวนไปก่อนนะครับ ไอตัวนั้นน่าจะบูนอยู่บนเดี๋ยวไปหาบูนมันก่อนต้นตอของการบูนแสดงว่าตาเนี้ยมีคนบูนถึง2คน ประสิทธิภาพการ healing ของพวกมันก็ค่อนข้างจะสูงนะ เชี่ย what the fuck โหปั่น2ไอพวกนี้ปั่นแบบไม่เกรงกลัวอำนาจ ไอเดวิดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแกล้งจริงก่อนไอตัวนี้มีเป่าพยาบาลดูซิมันจะเข็ดไหมสะกดรอยตามสะกดรอยตามยังไม่ฮิว วิ่งไปช่วยเหรอ ไม่ฮิวด้วย ไอ้นี่ จิตใจ family สูง เปลี่ยนเทรนเหรอเพื่อน ตายยาก <laughs> แล้วเราขาวอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ มาโดนแขวนแทนเพื่อนหรอครับ นายเนี่ยเป็นคนดีซะจริง ไอตัวนั้นกำลังคืบคลานฮิวเห็นออร่าเป็นตัวเลยนะเอาบูนอย่างนี้ด้วย ฟับเขาให้ เดี๋ยวกระทืบบูนก่อนนะ ไปแขวนนะครับคนนี้เฟสไหนแล้วอะอยู่กันปะ แล้วผมมีเห็นออร่าไงเอ้าเห็นออร่าเป็นตัวเลย ยังไง ไม่ตายยากหรอครับ คนนี้มีตายยากไม่ใช่หรอ คนนี้น่าจะตายแล้วปะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเช็คแสดงว่าวิ่งตัดไปช่วยเพื่อนไม่ก็มิคาร่าไปช่วยอ่ะ แล้วก็น่าจะไปแอบฮิวกัน สายบนปะ น่าอยู่สายบนนะ กระทืบเครื่องก่อนนะครับโหเหลือ3คนแล้วอย่างงี้เกมยากจัดๆนี่ไงมิคาร่า คนนี้จุกเป็น จัดๆเราไม่ชอบเลยเก็บไปก่อนนะครับ ปั่นสายบนไหมไม่ปั่นอีกาไม่บิน โดดเหรอ โหโดดทันอ่ะ เอ้าแล้วโดดกลับเราเห็นออร่า <laughs> ตายยากอัดหน้า <laughs> จากประสบการณ์ที่เล่น killer และสั่งสมมานานผมคิดว่าเขาน่าจะปั่นบ้านใหญ่อยู่1คนฮะ นั่นแน่ แสดงว่าไม่ได้ปั่น ไปปั่นขวาล่างละสิ นั่นไง และก็ถึงเวลาช่วงเดวิดลองเชิงครับช่วงลองจุกมองซ้ายขวาหน้าหลังแล้วเปไม้ไปก่อนจังหวะนี้ขอกระทืบไม้ก่อนนะ แล้ววอล์กตามไปก่อน1 step เข้าแม่เทพมาอย่างนี้จะตัดไปบ้านเล็กหรือเปล่าแล้วไปบ้านเล็กต้องทำการบังหน้าต่างก่อน ไม่ได้การละ อ้าวแล้ววิ่งกลับไอ้เชี่ยเข้าไม้ทันด้วย เป ไม่เปงั้นเหรอ โดดหน้าต่างชัวร์ แล้วผมหลอกไฟมา moonwalk จังหวะนี้น่าจะโดนเจ็บไปก่อนทีนึง ยังไงยังไงยังไงปรับเขาให้ แล้วก็วิ่งไปบ้านเล็กแล้วจังหวะนี้กูทิ้งไงแม่งไอ้สัตว์ ห่าวเดินเดิน เห็นออร่าเห็นออร่าอ้าวรอพับไม้ด้วยตีไปก่อนเลยแล้วกัน เขาเรียกว่าตีเลยไม้มาน้องหนู แล้วก็ถึงช่วงเวลาเมกลองเชิงครับวิ่งมาโชว์หน้าไม้ก่อนหนึ่งสเต็ป แล้วเรียบร้อยแตกเลยแล้วกัน คนนี้น่าจะตายคนหนึ่ง เกมก็จะเหลือ2คนกับ3เครื่องแล้วมีการจุดบูนเกิดขึ้น แล้วตำแหน่งที่ผมคิดก็คือ นั่นแหละครับ แม่เทพไม่มีครับ เป็นการเดาที่เป็นอ้าว แล้วมาปั่นไฟทั้งที่เจ็บอยู่โดนหน้าต่างไปโหตีไม่ทัน ลาวทูใช่ไหมเดวิดลาวทูใช่ไหม วิ่งไปบ้านเล็กอีกแล้ว ฉันละเกียดนายจริงๆแต่ในเมื่อเหลือ2คนแล้วมันก็จำเป็นที่ต้องไล่นาย อาฮ่า แค่โยกหลอกเอง นายทนจิตสังหารเราไม่ไหวแล้วสินายเลยต้องโดดกลับมาให้เราตี แล้วจากสันนิษฐานนะครับผมคิดว่าน่าจะปั่นซ้ายบนแต่อีกาไม่บินผมเลยสันนิษฐานว่าอยู่บ้านใหญ่ มันเป็นการสันนิษฐานหลอกสันนิษฐานอีกทีหนึ่ง มิเคล่าอยู่บ้านใหญ่ และบูนอยู่ขวากลาง เพราะฉะนั้นจะกระทืบเครื่องบ้านใหญ่แต่ตอนนี้ตำแหน่งของมิเคล่าฮะ ก็น่าจะไปอยู่ น่าจะวิ่งตัดไปเพื่อฮิวเดวิดที่บ้านเล็ก แต่เพื่อความชัวร์อายสัตว์ไปจริงๆด้วย ฮะทำไมเครื่องปั่นเยอะจังโหไอมิเคล่ามาซ้ำเครื่องนี้ เอาแล้วจะกลับมาซ้ำเครื่องเหรอ ผมไม่โดดด้วย จิตใจนายช่างเน่าแน่ มา หลอกกลับมาโดดเหรอ เขาเรียกการหลอกไฟสเต็ปเทพ แล้วโดดมาจังหวะนี้ วิ่งเข้าไม้แล้วรอพับไม้เปล่า <laughs> รอพับไม้จริงๆด้วย แล้วหูฟังผมอ่ะ ผมบอกไปแล้วไง ว่าหูฟังผมมันเทพ แล้วไม่มีที่ให้นายไปไหนแล้วมีแค่ละเอาแล้วฉีกไงสัตว์แต่หลอกไฟซะนาน นายจะต้องล้มแค่ LT นี้แหละ แล้วผม moonwalk มาจังหวะนี้ ตายยากอัดหน้างั้นเหรอ และจากการที่ผมคาดคะเน กับประสบการณ์การเล่น killer มานาน ผมจะไปกระทืบเครื่อง ซ้ายบน ผมแค่วิ่งผ่านบ้านใหญ่มาเพื่อความชัวร์และไอเดวิดมาบูนตรงนี้ เพราะฉะนั้น มันจะต้องอยู่แถวนี้เป็นแน่แท้ แต่ซ้ายบนนั้นอีกาก็ยังไม่บิน ผมคิดว่าเขาก็น่าจะอยู่ ตรงไหนสักแห่งในแมปนี้แหละ น่าจะเนียนนะ เดี๋ยวเดินหาก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน อ๋อ บูนน่าจะอยู่บนกลาง แล้วก็ขวากลาง แล้วก็แมทเทพนะ ที่ผมจำตำแหน่งได้ อ้าว ฮิวขึ้นมาแล้ว คนล่าสุดล้ม LT ขวา โห แล้วแม่งบูนก่อนช่วยด้วย เชี่ยแม่งใจเกเรสัตว์ แล้วฮิวเห็นออร่าไง แล้วไง ไปวนไม้นี้ มา โชว์สเต็ป หลอกไฟ ยังไงเพื่อน ยึกก่อน ให้เขาแบบว่าคิดว่าวนต่อไปได้ไง เพื่อนเขายึกยึกไง ยึกยึก ไปไหม นี่จะกลับมาพับไม้ ทั้งคมทั้งไม้ไปก่อนเลยละกัน แขวนเลยละกัน เฮ้ย ไม่แขวนดีกว่า ทืบไม้ก่อน เดี๋ยวไปหาเดวิด คือ ไอเดวิดอะมันเนียนมากเว้ย คือเดินหายังไงก็แบบ หาไม่เจอ อยากจะหามันให้ได้อะ คือหมั่นไส้มันจัดๆแม่งพาเสียเวลาเดินหา แล้วแม่งปั่นเครื่องด้วยไง มันปั่นเครื่องตรงเนี้ย แสดงว่ามันต้องเนียนอยู่แถวนี้เว้ย เนี่ย โห แม่งจะให้กูพาหารอบแมป อีกแล้วเหรอ ผมคิดว่าน่าจะอยู่เบสเมนต์ป่ะ เฮ้ย มีกลิ่นว่ะแถวเนี้ย โอ้โห แม่ง อยู่ตรงนี้นี่เอง มึงโดนกู นี่ ไอเดวิด เนียนนักหรอ วิ่งไปไหนครับ ตรงนั้นน่ะไม่มีอะไรเลยนะ ไม้ก็เล่นไปแล้วด้วย แล้วหลอกมา แล้วหลอกกลับมา โอ้โห แม่งวิ่งยาวๆ กู เอา ไอสัตว์เอ้ย แม่ง กูลืม ไม้เล่นไปแล้ว ชี้ยังพูดอยู่เลย ไม้เล่นแล้ว แล้วยังไง แล้วยังไง วน พับไม้ไหม พับไม้ไปก่อน แล้วจะกลับมาโดด วนโดด ก็ข้ามไปก่อนเลยละกัน ฉีกไปเข้าไม้ข้างหน้า รอบเนี่ยต้องวน แล้ว กูยึก แล้ว กูยึกหลอกอีกทีนึง
I know you told your friend you're not okay.
ตายยากเหรอน้อง นี่ ข้อหาพาเสีย
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
เวลา แขวนนายก่อนเลยแล้วกัน
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
เฮ้ย เป็นเกมที่ยาวนานซะจริง พอไอเดวิดตัวเดียวเลย
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
โอเค ก็จบ สัก ที
As you fade away.
Yeah, I'm about to.